แล้วก็ในรอบแรกนะคะ แล้วก็เป็นสนามที่ 3 ด้วยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างกลับมาเตรียมพร้อม แล้วก็ปรับจูนกันในหลาย ๆ เรื่องเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกม เรื่องของทีม หรือว่าเรื่องของpersonally ส่วนตัวของแต่ละบุคคลเรื่องของ attitude แล้วก็กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การไปเดินทางไปครั้งนี้ครับพี่มันจะอาจจะมีเรื่องของ time zone นะตรงนี้
อ่าฮะ
พี่ผู้เป็นห่วง
ก็เป็นห่วงเสมอแล้วก็ย้ำกับ ทุกๆคนในทีมเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมในทีมด้วยเช่นกันว่าให้ทุกคนเนี่ยดูแล take care ตัวเองในขณะการเดินทาง เพราะว่าเราใช้เวลาค่อนข้างยาวนาน เพราะเราต้องบินไปที่ญี่ปุ่นแล้วจากญี่ปุ่นเข้าเท็กซัสเลยอย่างเงี้ยก็มีความรู้สึกว่ามันจะต้อง ย้อน time zone ไปประมาณเกือบเกือบจะ 14 ชั่วโมงได้ ในระยะของ เวลาของ time zone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็บอกเขาบอกว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรเรามีคุณหมอไปด้วย เรามีทีม staff ไปด้วย ก็มีเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ในการเดินทางด้วย ก็ให้แบบพูดคุยหรือถามว่าเราควรจะทำยังไง ถ้าเรามีอาการที่มันแบบไม่ค่อยสู้ดีนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่น้องๆก็ได้รับคำปรึกษาจากพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆในทีมค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้เก็บความรู้ว่าเราควรจะทำ ปฏิบัติตัวยังไงเมื่อเรารู้สึกว่าไม่ดีในการเดินทางเลยเพราะมันค่อนข้างแบบเป็นการเดินทางที่ยาวมากๆค่ะ
กับสี่ทีมนี้ครับพี่ผู้เป็นยุโรปเกือบทั้งหมดเลยทั้งรูปร่างใหญ่ด้วยตรงนี้พี่ผู้มีอะไรที่จะแนะนำ
อือฮึ อ่าค่ะ อือฮึ
ต้องเล่นยังไงบ้าง
ใน อ่าฮะในความรู้สึกในข้อแนะนำจริง ๆ แล้วอ่ะก็จะเริ่มต้นด้วยความที่ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าสนามเนี้ยสนุก มีความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะกลับไปเล่นแบบว่าด้วยความสนุกแล้วก็ enjoy มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในสนามที่ 3 นะคะสำหรับ ข้อแนะนำในการที่จะไปเล่นกับเขา เพราะเราเจอค่อนข้างที่จะแบบตัวสูงใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างเร็วด้วยและอีกอย่างเขาก็ใหม่ เขาก็จะไม่รู้เราเราก็จะไม่รู้เขา ในเบื้องต้นนะอันนี้เพราะว่าบางทีมก็จะมีการเปลี่ยนโค้ชบางทีมก็จะมีการเปลี่ยนผู้เล่นเสริมผู้เล่นตัวใหม่อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ว่าบางทีมอาจจะเป็นจุดอ่อน บางทีมอาจจะเป็นจุดแข็งในเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเราจะนำจุดอ่อน มาทำให้ทีมเราชนะก็ได้ แต่เราจะทำให้เขาเนี่ยมารู้จุดแข็งเราว่าแบบเออเราแข็งอะไรเนี่ยเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้กันอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะสู้ได้สูสีมากๆ
เพราะว่าในสัปดาห์นี้มันอาจจะเป็นสัปดาห์ที่สำคัญมากๆเพราะว่ามันด้วยลำดับด้วยตรงนี้มันมีความกดดันเพิ่มมากขึ้นไหมครับผม
สำหรับตัวชมอะไม่ แต่ว่าสำหรับทีมอะก็อาจจะมีบ้างแหละ คือจริงๆอะถ้าเราไม่ได้มองไปจุดนั้นอะมันไม่ได้มีความกดดันเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามองอะ ในคำถามก็คือมันก็ต้องมีต้องพูดอย่างเงี้ยมันก็มี แต่ว่าเราไม่ได้เอาความกดดันตรงนั้นมาเป็น passion ในการไปเล่นหรือว่าในเกมอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าในทุกๆเกมที่เกิดขึ้นตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์นี้เรามีความรู้สึกว่า มันเป็นเกมที่กดดันตลอด แล้วก็อยากเล่นแล้วก็อยาก ทำให้ทีมเนี่ยกลับมาเป็นทีมชาติไทย แล้วก็มีความสนุก แล้วก็มีความ enjoy แล้วก็เป็นสไตล์เรามากขึ้นด้วย
ได้ครับพี่ชมพู่ ถึงแฟนๆครับผม
ค่ะก็อยากขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอฝากทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วเชื่อเหลือเกินค่ะว่าทุกคนติดตามชมและเชียร์วอลเลย์บอลอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราแล้วก็เชียร์พวกเราเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ แล้วพวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ